สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ ก็จับคู่นะครับ <coughs> มาเจอกับท่านนะครับ นักรบรวงข้าวนะครับ เป็นหมากสีขาวนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นหมากสีแดงนะครับ คู่ต่อสู้ก็มาด้วยม้าโยงขวา จะทิ่มสูงนะครับ ก็จำเป็นต้องเดินเม็ดขึ้นไปกันนะครับ กันกันเบี้ยสูงก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ปูสามเบี้ยปีกอินทรีมาก็กินตัดเข้าในครับนะครับ ก็พยายามนะครับ <coughs> เน้นก่อนนะครับว่า แต่ก็ไม่แน่นอนไม่แน่ไม่นอนนะครับ แต่ว่าตามหลักแล้วก็ต้องเอานอกกินในก่อนนะครับ ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเบี้ยทิ่มขึ้นไปนะครับ มอนยันหลักนะครับ เพื่อทำลายเบี้ยตัวในนะครับ ทำให้เบี้ยเขาถ้าเรากินตัดกันแล้วเนี่ยเบี้ยเขาจะแหว่งครับเป็นเบี้ยฟันหลอตรงกลาง คู่ต่อสู้ดีที่สุดก็ปักเบี้ยขึ้นมานะครับ เราก็ดันโคนขึ้นไปผูกเบี้ย นะครับ คู่ต่อสู้เสริมเม็ด เสริมเม็ดเราก็เสริม อืมเสริมม้าครับเสริมม้า เป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ จังหวะต่อไปก็มาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไง ก็พยายามเปิดหมากเปิดเบี้ยนะครับ ก็ตามจังหวะของคู่ต่อสู้นะครับคู่ต่อสู้โยกม้ามาจะจับกินเบี้ยสองหนึ่งนะครับ นะครับ จังหวะนี้จำเป็นนะครับ ดีที่สุดเราก็ต้องกินนะครับ อย่าไปทิ่มสูงนะครับ ทิ่มสูงคือทิ่มไล่ม้าเนี่ยเม็ดเราจะได้ไม่ได้ใช้งานนะครับ ดังนั้นเราต้องกินครับนะครับ มาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะใช้เบี้ย ในกินเหรอเบี้ยนอกกินใช้เบี้ยนอกกินเข้ามานะครับ จังหวะนี้เราก็ได้แท่นนะครับ ได้แท่นได้โพงก็เอาเม็ดปักไล่ม้าไปก่อนนะครับ จังหวะต่อไปก็เสริมโคนขึ้นไปผูกเม็ดนะครับนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ <coughs> ถ้าเราสามารถทำลายเบี้ยนะครับ เบี้ยที่อยู่ บนหน้าเม็ดเราเนี่ยนะครับ เบี้ยขาวนะครับ เบี้ยอีกตัวหนึ่งที่โคนเราจับอยู่ก็จะขาดนะครับ จังหวะนี้เราก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ป้องกันนะครับไม่ให้ คู่ต่อสู้ได้เอาเม็ดมาแลกกับเม็ดเรานะครับ เก็บขุนเรียบร้อยครับนะครับคู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อจะเอาขุน จะเก็บแม่ทัพไว้แม่ทัพไว้ทางฝั่งไหนนะครับ ขึ้นโคนมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ระเบิดเบี้ยไปเลยครับ <coughs> ครับเพราะว่าถ้ากินกันแลกกันไปแล้วเนี่ย เบี้ยที่อยู่ตำแหน่งโคนเราจับอยู่เนี่ยในอนาคตก็จะฟรีนะครับคู่ต่อสู้ก็เสริมโคนขึ้นมานะครับ เสริมโคนขึ้นมาเราก็เสริมโคนขึ้นไปอีกครับนะครับ ก็พยายามเอาตัวใหญ่ขึ้นไปไวๆนะครับคู่ต่อสู้กินตัดครับ เข้าในก็ จังหวะนี้ดีสุด ใช้ม้าดีกว่าครับนะครับ ถ้าใช้เบี้ยแล้วในอนาคตจะเป็นแท่นนะครับ ใช้ม้าจับโคนคู่ต่อสู้เอาขุนมาผูก เอาเรือมาผูกม้าไว้ก่อนครับ เราก็เล็งไปที่เบี้ยนะครับ เบี้ยที่ลอยๆของสีขาวนะครับ ก็มีจังหวะนะครับเราเอาเบี้ยกินนะครับเอาเบี้ยกินโคนกินขึ้นมานะครับเราสามารถกินเบี้ยสองหนึ่งได้นะครับแต่ไก่เก้าฟ้าไม่อยากเสียโคนตัวนี้นะครับ โคนที่อยู่หน้าขุนเราเนี่ยก็เบี้ยเขาเป็นจุดอ่อนอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้เรือนะครับทางด้านปีกขวามานะครับ ก็อยู่ที่ความคิดเห็นนะครับว่าเราจะใช้แต้มไหนโจมตีนะครับอันนี้ไก่เก้าไก่เก้าฟ้าก็มีไอเดียนะครับ เดี๋ยวเอาเรือมาประกบคู่ก่อนนะครับให้หมากพร้อมก่อนนะครับก็ อาจจะนะครับเอาม้าตัดโคนนะครับดึงขุนขึ้นมานะครับดึงขุนขึ้นมา ฆ่านะครับ ขึ้นมา จัดการแม่ทัพนะครับ ฆ่าขุนนะครับ จะได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ ก็เป็นศัพท์นะครับการ ฆ่าก็เป็นการเอาชนะนะครับเป็นการกินนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการ สร้างความรุนแรงนะครับเป็นเป็นลักษณะการพากย์เฉยๆนะครับนะครับก็ ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่ก้าฟ้านะครับก็เอาเรือมาประกบคู่ครับนะครับ ดึงขุนขึ้นมากินก็ได้นะครับนะครับก็จะเผด็จศึกนะครับท่านแม่ทัพนะครับขุนของสีขาวนะครับ สีขาวจะเห็นหรือเปล่านะครับ แต้มนี้ก็ ท่านผู้ชมคิดตามทันหรือเปล่านะครับคู่ต่อสู้ก็พยายามระเบิดเบี้ยริมมานะครับก็พยายามเปิดมาจังหวะนี้เราเอาม้ากินโคนนะครับ แล้วก็เอาเบี้ยกินเบี้ยนะครับดูซิว่าจะเอาอะไรกินถ้าเอาขุนขึ้นเอาขุนกินขึ้นมาคือจนนะครับอ่ายังไม่จนครับเราก็จะเอาโคนปักลุกเข้าไปนะครับจังหวะนี้ใช้ม้านะครับเราก็ดันโคนขึ้นไปตรงๆครับนะครับยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดลุกนะครับ ก็ให้ม้าของสีขาวนะครับ ได้ถอยหลังกลับไปก่อนนะครับ เราก็จะกินเบี้ยจับโคนนะครับ โคนก็คงต้องดันดันมาไล่ม้าเรานะครับ ถอยม้าไปแล้ว เอาโคนกิน เม็ดขาดเอาม้ากินจับโคนก่อนนะครับ จับโคน โคนปัก เอาโคนลุกลงอ่ะไปครับม้าจับโคนไว้ก่อนครับนะครับ คู่ต่อสู้จะไล่หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้หน้าขุนอ่าคู่ต่อสู้พยายาม safe zone นะครับเอาคนมาบัง คุ้มครองเม็ดเราก็เปิดรุกเข้าไปครับนะเราก็จะกินเบี้ยฟรีอีกหนึ่งตัวครับก็ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ นะครับไล่ม้าอีกหารุกไปก่อนครับเบี้ยนะครับกินเราใช้เรือกินนะครับเราใช้เรือกินนะครับ ปักคนขึ้นไปแล้วก็เอาเบี้ย กินเบี้ยอีกทีหนึ่งนะครับ คู่ต่อสู้ก็กินกลับมาครับ พยายามตอบโต้เหมือนกันนะครับไก่ก้าฟ้าก็ต้องใช้เบี้ยกินครับในตำแหน่งนี้นะครับใช้โคนกินไม่ได้ครับเม็ดเราจะขาดนะครับ ถ้าเรือมารุกเราก็ติดเรือนะครับติดเรือขึ้นไปเฉยเบี้ยเบี้ยทางด้านฝั่งขวาเราเนี่ย ก็เป็นจุดอ่อนอยู่แต่ อยู่นอกสมรภูมิการรบนะครับ ในเกมหมากรุกนะครับ จังหวะนี้เอาเรือมาจับอ่าเราก็ยังไม่ให้กินง่ายๆครับดันขึ้นไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ก็อาจจะดันเบี้ยมาแลกนะครับเพื่อเปิดคลองเรือนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ เอาไงดีแทงเบี้ยไล่ม้าได้ไหมลอยเบี้ยไล่ม้าขึ้นไปนะครับ แทงเบี้ยไล่ม้าม้าหนีไปไหน <coughs> นาม้าหนีไปแล้วก็แทงเบี้ยหงายใส่เม็ดใส่โคนอีกนะครับโคนหนีเรากินเม็ดฟรีนะครับ ต้องดูก่อนครับว่าม้าเขาหนีไปตาไหนครับ หนีถอยลงไปแล้วหนีมาต่อมาถ้าต่อมาเราหงายเบี้ยนะครับปักษาแหวกลังนะครับ นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินม้าเราจะกินโคนลุกก่อน แล้วก็กินม้าคืนทีหลังนะครับก็ได้สองหนึ่งนะครับ ก็เป็นเป็นเบี้ยเบี้ยแรกโคนนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นทีเด็ดนะครับทีเด็ดเก้าเก้าเก้านะครับ ก็ดูรายละเอียดก่อนนิดนึงนะครับ หงายเบี้ยลอยไปครับนะครับ ปักษาแหวกลังนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะกินม้าครับแล้วก็เอาเบี้ยกินรุกไปก่อนนะครับคู่ต่อสู้ต้องเดินขุนนะครับ นะครับแล้วเราก็มาเก็บกินม้าอีกหนึ่งตัวนะครับนะครับม้าตายไปอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ จังหวะต่อไปนะครับก็มีม้าของสีขาวจะขาดอีกอ่าหนีม้าไปแล้วนะครับเอาเรือรุกหนึ่งทีครับนะครับ ก็พยายามโจมตี คอมโบนะครับต่อเนื่องหน่อยนะครับ ต้องตกแปดนะครับถ้าไม่ตกแปดมาฝั่งซ้ายเราก็จะเอาเรืออีกลำหนึ่งมาขนาบลุกอีกหนึ่งทีครับ ลุกไปหนึ่งดอกนะครับแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ คุณหนีมาแบบนี้เอาเม็ดไปต่อนะครับ เอาเม็ดไปต่อนะครับ คู่ต่อสู้ต้องกินนะครับไม่กินเราจะเอาเรือลุกจนนะครับ นะครับถึงจะหนีขุนลง ถอยหลังไปก็โดนลุกจนเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะทำยังไงนะครับ เราก็ จังหวะต่อไปนะครับก็อาจเอ้าคู่ต่อสู้ถอยเรือมาแบบนี้ก็เอาเรือลุกจนนะครับ ก็จนสวยงามครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าก็ดีนะครับทาง TikTok ก็ดีนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับขอขอบคุณ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับทุกท่านนะครับ อี พี หน้าสวัสดีครับ